ลมหายใจมันติดขัดตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในคีรีวง เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่บนอก บ้านแต่ละหลังเงียบสนิท ไฟสลัวลอดออกมาจากหน้าต่างไม่กี่บาน อากาศเย็นยะเยือกเกินกว่าจะเป็นเดือนเมษา ผมเดินตามทางเล็กๆ ที่ทอดตัวคดเคี้ยวไปตามลำธาร เสียงน้ำไหลอื่ยๆ ยิ่งทำให้วังเวง กลิ่น กลิ่นดอกไม้ฉุนกึก มันรุนแรงเกินกว่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้ธรรมดา มันเหมือน เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่กำลังจะเน่า ผมหยุดเดิน สูดหายใจลึกเข้าไป กลิ่นนั้นยิ่งชัดเจน และพร้อมกับกลิ่นนั้น ผมก็ได้ยินเสียง เสียงกระซิบ เบา แผ่ว เหมือนเสียงลมที่ลอดผ่านต้นไม้ อย่า อย่าเข้าไป ผมขนลุกซู่ หันไปมองรอบตัว ไม่มีใคร ไม่มีอะไร คงเป็นแค่ลม ผมคิด แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ลม ผมเดินต่อ กลิ่นดอกไม้เริ่มแรงขึ้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ชัดเจนขึ้น อย่าเข้าไป เขา เขาอยู่ข้างใน ผมเริ่มวิ่ง วิ่งหนีเสียงนั้น วิ่งหนีกลิ่นนั้น วิ่งหนีความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคน หรืออะไรบางอย่างกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมสะดุดล้ม หน้ากระแทกพื้น ดินเย็นเฉียบ เมื่อเงยหน้าขึ้น ผมเห็น บ้านหลังหนึ่ง แสงไฟสว่างจ้า กลิ่นดอกไม้รุนแรงจนแสบจมูก และเสียง เสียงกรีดร้อง แว่วออกมาจากข้างใน ผมพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรง ผมทำได้แค่คลาน คลานเข้าไปใกล้ ใกล้ขึ้น ประตู ประตูแง้มอยู่ ผมมองลอดเข้าไป เห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ผมยาวสยาย ใบหน้าซีดเผือด เธอกำลังร้องเพลง เสียงเบา หวาน แต่แฝงด้วยความเศร้า และในอ้อมแขนของเธอ มีตุ๊กตา ตัวใหญ่ ขนปุย ตุ๊กตาที่มีดวงตา สีแดง จ้องมองมาที่ผม ลม พัดแรง ประตูปิดลง เงียบ เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้ที่แรงขึ้นกว่าเดิม และความรู้สึกที่ว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียว